อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านกุดหว้านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงกับวันพฤหัสที่สามสิบนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีทั้งตลาดงัวตลาดควายนะครับผมอ่ะเครื่องนี่บ่แน่อาจจะได้ทายควายปิดท้ายพี่น้องในเบิ่งน้ำ นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากเบิ่งน้ำแน่นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่านะครับผมเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับ เอาเครื่องที่สามนี่ไปเปิดราคากันต่อเลยนะครับ
ปีสองพันสามเนาะ
ตัวนี้ก็เปิดบ่
สองพันสามเนี่ยตัวแรก
อ๋อตัวนี้ขายแล้ว ขายให้พ่อเพิ่นแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> ได้ไปนะพ่อเนาะจับน้ำขายน้ำ เอามาเบิ่งตัวนี้แน่ หวัดดีครับพ่อหวัดดีครับ งัวพ่อบ่ตัวนี้หึงัวผู้ใด อ่ะขอทายในจังหน่อยเด้อนะครับ <laughs> เอาเบิ่งก่อนนะครับสีเข้มดีนะครับพี่น้องงัวตัวนี้ ตัวนี้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
เดี๋ยวตัวสองค่าท้อง
งัวลูกตัวเดียวนะครับตัวสองค่าท้องนะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกพุ่นละ นะครับผม นะครับลูกสองค่าท้อง ตัวนี้โค้มตัวมาบ่พ่อ
จับเข้าไว้นั่น
โค้มตัวมาบ่ครับผม ตัวนี้เป็นโค้มตัวมานะครับได้จักเดือนแล้วพ่อโค้มตัวมา
โอ้ยเขาก็ผ่านได้สองรอบ
เพิ่งผ่านได้สองรอบนะครับตัวนี้เด้อนะครับ อ่าสีแดงเข้มดีนะครับผม งัวลูกสองตัวนะครับ อ่าเบิ้งแข้งเบิ้งขามันตำหนิบ่มีนะครับผม เบิ้งท้ายหน้าตามันก่อน
ขาขึ้น
รับประกันให้ขาทกขาทื่น
นี่นี่ทุนเมืองนี่
นะครับตัวนี้พ่อเปิดจักบาทก่อนนี่
เปิดหาหมื่น
ตัวนี้นะครับเปิดไว้ห้าหมื่นบาทนะครับงวดตัวนี้เด้อนะครับ เปิดราคาไว้ที่ห้าหมื่นบาทนะครับนี่ ได้สูงใหญ่นะครับสูงหนาใหญ่นะครับรับประกันเลยตัวนี้นะครับผมเพิ่นโค้มโตมาได้สองเดือนนะครับ อ่ะตัวไหนอีกพ่อ
บ้านไหนก่อน ตัวนั่นละสามตัวนั่น
สามตัวนี้บ่มีตัวงามพ่อ
ห้าห้า
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
ห้าสิบห้าตัวนี้สี่หมื่นสอง
อ่ะ
ตัวนั้นก็ห้าห้า
ตัวนี้ห้าหมื่นห้านะครับเดี๋ยวจะทายตัวห้าหมื่นห้าเบิ่งก่อนมันมีสองตัวนะครับ ตัวนี้งัวแม่สาวนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทผิวสีเนียนดีพี่น้องผิวสีเนียนดีงูงัวประมาณ งัวประมาณสองปีนี่ละนะครับ สามารถเอาไป ผสมได้นะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้คือกันทรงยาวนะครับพี่น้องส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับประมาณร้อยสี่สิบนะครับแข้งขา แข้งขาดีเบิดนะครับนี่ แข้งขาดีเบิดเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ห้าหมื่นห้ามีสองตัวนี่ครับเบิ้งเบิ้งหน้าตาตัวนี้ก่อนนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับเบิ้งหน้าตาดีนะครับแข้งขาดีนะครับผิวสี สีนวลดีนะครับพี่น้องนี่สีนวลดีนะครับโครงสร้างดี เพิ่นรับประกันให้นะครับขาทกขาถอนขายังรับประกันให้เบิดนะครับสวงสุดสวงส้มตัวนี้เป็นวัวแม่สาว วัวแม่สาวนะครับสวยๆห้าหมื่นห้าพันบาทอ่ะโครงสร้างดีไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับห้าหมื่นห้าคือกันตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ราคาห้าหมื่นห้าพันคือกันนะครับผม อ่าแข้งขารับประกันเบิดนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับผมส่วนสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแข้งขารับประกันเบิ่งโคนหางใหญ่ๆนะครับนี่ โคนหางใหญ่ๆเครื่องเพศสวยๆนะครับเครื่องเพศดำๆแข้งขาเรียวๆนะครับพี่น้อง นี่รับประกันคือกันนะครับ อ่ะเบิ่งหน้าตาก่อนโทษนะครับพ่อโทษนะครับผมอ่าถ่ายหน้าตาให้เบิ่งนะครับนี่หน้าตางัวสองตัวนี่ตัวละห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับลงช่องบ่าวชัยศรีสะเกษเด้องัวแม่สาวงามๆอ่าแข้งขาทุกอย่างตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นเพิ่นรับประกันให้เบิดนะครับ อ่าตัวละห้าหมื่นห้าพันบาทแม่สาวสนใจโทรเข้ามาทักเข้ามานะครับผม เอามาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่ครับตัวนี้สี่ห้าเนาะ ตัวนี้นะครับราคาสี่หมื่นห้าพันบาทเป็นแม่สาวคือกันเนาะ อ่าเป็นแม่สาวคือกันนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทอ่าหัวเพิ่นมีตัวงามนะครับมื้อนี้ นะครับเบิ่งเบิ่งส่วนสูงก่อนส่วนสูงกับสูสีกันนะครับส่วนสูงนี่ซ้ำกันเลยประมาณร้อยสี่สิบนะครับประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้านะครับ อ่าหน้าตาดีแข้งขารับประกันทุกอย่างคือกันนะครับสำหรับผมไอ้สำหรับตัวนี้เด้อ อ่าสามตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทแล้วก็ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาทหน้าตาลองช่องนะครับนี่เครื่องโบสครบเครื่องคือกันนี่ นะครับได้การนะครับได้การ อ่าทายเบิ่งทั้งพี่น้ำ นะครับทายเบิ่งตางข้อทายเบิ่งเอ่อแข้งขาหนามันนะครับสวยงามนะครับมีถึงว่าตัวงามนะครับสามตัวนี้ นะครับผู้ใดหาซื้ออยู่บ่ควรพลาดนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายๆนะครับผม เอาพ่องัวมีตัวงามนะพ่อเนาะ นะครับผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับพ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งพ่อหยังครับพ่อ
คุณพ่อกำนันทางกุดชุ่ม
พ่อกำนันพ่อกำนันกุดชุ่มเนาะ
ครับผม
กุดชุ่มนะครับ
น้องแหนอยู่น้องแหน
อ๋อน้องเหนือนะครับพ่อกำนันเล่าอยู่
น้องแหน
อยู่ยโสเนาะน้องแหนนะครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆนะครับผมอ่าขอบคุณพ่อกำนันนะครับเอางัวมาเปิดมื้อนี้มีตัวงามนะครับผมห้าหมื่นห้า
นั่นไปท้ายบ้างไปฟังทั้งไปท้ายทั้งฟังทั้งนั้นนะตัว
สี่หมื่นห้า ทายแล้วครับพ่อไปทายมาเบิดแล้ว <laughs> โอเคครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องโทรกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับงัวของพ่อกำนันเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วนะครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วตำหนิแวดล้อมส่วนต่างๆเพิ่นรับประกันเบิดนะครับข้อมูลต่างๆโทรกันมาสอบถามกันเอาอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับการซื้อขาย สิบ่ได้มีปัญหา นะครับ อ่าไปต่อกันอีกครับผม อ้าวสวัสดีครับผม ยืนอยู่ในแวดล้อมของงัวเลยมีมีจากโตมื้อนี่
นี่แม่ลูกครับแม่สาวครับ
อ๋อแม่ลูกกับแม่สาวเอามาเบิ่งแม่ลูกก่อนนะครับของนายห้อยยอดเนาะ
แม่ลูกลูกถูครับตัวนี้
เอามาเบิ่งแม่มันนะครับนี่แม่มันได้ลูกจากโตแล้ว
ว่าลูกประมาณสามตัว
ลูกประมาณสามโตนะครับเอ่อส่วนสูงของแม่มันนี่สูงประมาณร้อยห้าสิบ สี่สิบห้าบวกถึงห้าสิบเนาะ
ครับ
แต่ว่าลูกแข้งขาทุกอย่างตำหนิมีวะ
ผมมีตำหนิครับประกันตำหนิให้ครับ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เลยเนาะนี่นายห้อยยอดเพิ่นรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเลย
ประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับ
นะครับลูกมันสีแดงเข้มดี
สีแดงเข้มครับเป็นตัวตัวผู้ครับตัวผู้
โตโตเถิกเนาะ ตัวผู้นะครับนี่ลูกมันผูสีแดงเข้มดี เป็นลูกของตัวใดหรือว่าโค้มโตมา
ผมโตมานี่ละคือไอ้
อืมสีแดงเข้มดีนะครับสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับนี่งัวตัวผู้ประมาณสี่เดือน
ครับประมาณนี้แหละ
ประมาณสี่เดือนนะครับออกลูกกระทบนะครับรอๆเลยนะครับผม ได้ส่งอยู่เนาะ
ครับ
ได้ส่งสีใหญ่ไปนาอยู่ตัวนี้นะครับผม
แม่นครับ
นะครับโคมนี่เปิดไว้หลายปานใดเนาะ
สี่สิบหกห้าร้อยครับ
ตัวนี้เปิดไว้ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นะครับต่อรองได้ในห้อยยอดรับประกันตำหนิทุกอย่างเลย
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อ่ารับประกันเบิดนะครับนี่นะครับงัวรอๆนะครับสีแดงเข้มแม่มันแตกต่างกับแม่เลยเนาะ
ครับ
นะครับ
คนละสีกับแม่เลย
คนละสีกับแม่เลยนะครับ
แดงว่ามีด่างลูก
บ่มีด่างเลยลูกมันอ่ะผู้ใดสนใจทักเข้ามาเอาอีกตัวใดครับแม่สาวบ่บัดนี้
แม่สาวครับ
อ่ามาเบิ่งงัวแม่สาวนะครับนี่ มาเบิ่งงัวแม่สาวของนายห้อยยอดเด้อนะครับนี่ตัวนี้งัวแม่สาวประมาณปีกว่าถึงสองปีป่ะ
เกือบส้นสองปีแล้วล่ะครับ
สิเข้าสองปีแล้วแม่นวะ
ครับผม
นะครับตัวนี้งัวแม่สาวสิเข้าสองปีนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณ
ครับพ่อพ่อผสมแล้วล่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ครับร้อยสี่สิบบวกได้อยู่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
นะครับนี่แข้งขารับประกันคือกัน
ครับประกันตำนี้คือกันครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ตำนี้บ่มีหยังนะครับนี่มีแต่ความงามนะครับผมนี่เบิ่งผิวผิวพรรณดีนะครับผม
ครับผม
สีละเอียดดีเนาะ
ครับ
นะครับหน้าตานะครับนี่ลูกกระทบสวยๆนะครับตัวนี้ อ่าแข้งขาหน้าก็ดีเบิดนะครับเดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับเบิ่งหน้าตามันนะครับเดี๋ยวถ่ายรอบๆนะครับ อ่ารอบๆให้เบิ่งนะครับ อ่ามาเบิ่งทั้งพี่น้ำ
ผมบ่ได้เคยเข้าตลาดครับผมก็มาเที่ยแรกแม่นครับ
นี่ จับได้บายได้เพิ่นว่านี่ อ่าเบิ่งโค่นหางเบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพียนนะครับนี่ หางยาวๆโค่นหางแข้งขาเรียวๆนะครับสวยงามตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับผม
สี่สิบเจ็ดครับอยาก
อยากได้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อ
ต่อรองได้คู่โตครับ
ต่อรองได้คู่โตเพิ่นว่า
ครับผม
ตัวนี้ในห้อยยอดเพิ่นอยากได้สี่หมื่นเจ็ดพัน
คุยคุยถือใจเอาไปส่งให้ได้ครับ
กันถือใจเอาไปส่งให้ได้เลย
ครับผม
นะครับสี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองลงได้อีก
ครับ ต่อได้ครับต่อได้
อ่าต่อได้อีกนะครับสำหรับงัวแม่สาวตัวนี้
ประกันตรงนี้ให้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับนี่ อ่ะถ่ายเต็มๆให้เบิ่งนะครับอ่ะเอามาสองตัวนี้บ่ครับมื้อนี้
สองตัวครับ
สองตัวเด้อเพิ่นเอามานะครับ ผู้ใดสนใจโทรมา
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ครับผมหอยอดน้ำมนต์ครับ
ในห้อยยอดหน้ามนคนเดิมนะครับโอเคขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับข้อมูลนะครับผม
ครับผม ครับ ครับ
รายละเอียดต่างๆโทรเข้าสอบถามในห้อยยอดโดยตรงได้นะครับเพื่อความแน่ใจเนาะ
โทรคุยได้ครับครับผมโทร ครับโทรคุยได้ครับ
นะครับ โทรคุยได้โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เอาไปต่อกันอีกนะครับพี่น้องไปต่ออีก ตัวนี้ของผู้ใดเนาะพี่นี่ ของพี่มีบ่มือนี่ มีตัวใดทายของพี่บ่ตัวนี้อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับพี่ อ้าวมาเบิ่งมาเบิ่งงัวตัวนี้เด้อ ตัวนี้ออกสีไหมเลยเนาะ สีไหมทองเลยนะครับผมเป็นแม่สาวบ่พี่
แม่สาว
จักเดือนแล้วพี่ตัวนี้ปีกว่าบ่
ปีเศษๆนี่แหละจ้ะ
ตัวนี้งัวปีเศษๆนะครับแต่ว่าเนื้อหนังหนาแน่นอนนะครับพี่น้องนี่แต่เป็นสีเหลืองทองเนาะนะครับสวยๆเลยนะครับผมนะครับเบิ่งโค่นหางโลด เบิ่งโค่นหางไงนะครับโค่นหางไงเครื่องเพศนี่สวยงามนะครับ นะครับ อ่างัวสีทองนะครับนี่ อ้าวเบิ่งส่วนสูงมันซะก่อน ส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบนะครับผม แข้งขารับประกันเนาะพี่เนาะ อ่ารับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผมอ่าเบิ่งหน้าตาก่อน เบิ่งหน้าตาก่อน หน้าตาสวยลองช่องนะครับนี่เบิ่งตางข้อเบิ่งเบิ่งแข้งขาหน้านี่รับประกันเลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับผมตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่ ตัวนี้เปิดจักบาทครับ
สี่สิบเจ็ดจ้า
ตัวนี้เปิดไว้นะครับพี่น้อง อ้าวขี่โชว์เลยราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับนี่
ประกันตำหนิ
แม่สาวประกันตำหนิทุกอย่าง
จ้า
นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมีตัวใดอีกวะพี่
ตัวนั่นตัวนั่นจ้า
อ้าวมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งของพี่เพิ่นอีกเด้อครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวนี้เครื่องโบดครบเครื่องเลยตัวนี้กับแม่สาวคือกันบ่พี่ อ้าวตัวนี้เป็นงัวแม่สาวคือกันนะครับนี่เบิ่งเบิ่งแข้งเบิ่งขามันนะครับแข้งขาติดโบดครบเครื่องคือกันนะครับผม
ครบเครื่องครับผม
อ่าครบเครื่องเนาะพี่เนาะส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับประมาณโดยประมาณนะครับพี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาก่อน
สามห้าสามเจ็ด
นะครับประมาณโดยประมาณนะครับร้อยสามสิบบวก อ่ามีบวกลบนะครับผม
โบสถ์ครบเครื่องครับประกันตำหนิรอบ
โบดครบเครื่องประกันตำหนิรอบตัวเพิ่นว่านะครับ อ่าทายเบิ่งแข้งเบิ่งขามันพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับรับประกันทุกอย่างทุกแนวนะครับนี่ อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับพี่น้อง อืม นี่เบิ่งเครื่องเพชรเบิ่งโคนหางนะครับ โคนหางใหญ่ๆเครื่องเพชรดำๆแข้งขาสวยงามนะครับ นะครับสี่สิบเจ็ดบ่พี่ อ๋อสี่สิบสามว่าแล้วจะขึ้นให้ให้พร้อมได้นี่ <laughs> สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองได้นะครับงามงามแม่สาวตัวนี้ปีกว่าแล้วบ่ครับ ปีแปดเดือนนะครับงัวปีเพิ่นอ่ะมีตัวใดอีกพี่ ไปเบิ่งต่อนะครับเพิ่นเอาแต่งัวงามๆมาเปิดมื้อนี้นะครับ ตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพี่งัวตัวนี้ อ่าลูกแรกนะครับลูกลูกประมาณสองตัวเนาะ นะครับลูกประมาณสองตัวเบิ่งหน้าตา มาข้างใส่กันเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นข้างใส่เพิ่นหวงจังหน่อย อ่าตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เพิ่นขายสี่สิบแปดนะครับสี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดพัน บาทรับประกันเบิดนะครับทกถอนแข้งขาทุกอย่างสวงสุดสวงส้มรับประกันให้นะครับตัวนี้ยังบ่ทันผสมบ่พี่ โค้มตัวมาบ่ อ่าเพิ่นว่าโค้มตัวมานะครับผสมแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ตรวจว่าจักเดือนจักเดือนเนาะนะครับยังบ่ทันฮู้นะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับนี่บ่แน่ใจก็ต้องบอกว่าบ่แน่ใจเนาะพี่เนาะนะครับ ราคานะครับซื้อโตเลยนะครับตัวเด้อพี่
ตัวดีหนุ่มงามครับ
อ่านมงามพี่น้องนี่นะครับสวดทรงก็งามนะครับนี่เบิ่งหน้าตานะครับหน้าตาเครื่องครบเครื่องเลยนะครับ
หางเหิม หางใหญ่
สวยๆเลยนมซี
สมสีครบ
นะครับ อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายมันนี่เบิ่งนี่ย่างให้เบิ่งเลยนะครับนี่ นะครับ อ่ะเปิดเท่าไหร่ก็พี่ตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับงัวเพิ่นสามโตเพิ่นเอามาเปิดนะครับมีตัวงามนะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
ครับผม
พี่หยังครับพี่
ที่วัดครับ
พี่วัดนะครับนี่เคยทายพี่เพิ่นหลายนะครับงัวเพิ่นพ่อกันทุกสนาม ทุกตลาดเอาโอเคขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลครับพี่ขอบคุณครับ เอาหันมาทางพี่บัดนี้ สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ตัวจีจูงอยู่นี่
ยังครับยังยัง
อ้าวขอทายหน่อยเด้อ
ครับผมครับผมเอาเลยครับเอาเลย
เออเออโทษโทษขอทายหน่อย
เอาเฮ้ยแล้วบ้านเลขที่ เนี่ยลูกมันออกเลยแต่แม่มันนี่
อ่าตัวนี้งัวลูกจักตัวแล้วครับพ่อ
ลูกแรก
งัวลูกแรกแยกไปแล้วมันบ่
แม่นลูกจะขายไปแล้วเดี๋ยวแม่มันนี่
อ่าตัวนี้นะครับเป็นงัวลูกแรกเพิ่นเป็นงัวเถิกเพิ่นขายไปแล้วแล้วลูกมันนะครับผมแต่ว่าแม่มันนี่โครงสร้างยังงามอยู่
แม่ ขายลูกมันออกไปแล้ว งามสุดๆจริงๆเนี่ย
นะครับตัวนี้เป็นลูกกระทบสวยๆนะครับผม
แม่ลูกก็สวยๆยาวเข้าน้ำ
อ่าสีน้ำตาลน้ำตาลแดงเข้มเครื่องโบดนะครับครบเครื่องคือกันเอาทายเบิ่งทั้งหน้าตาก่อน
บดงามเพราะ มาพร้อมเบิ่งนะครับหน้าดี
เบิ่งหน้าตา
โคตร
หน้าตาว่ามันแขกนะพ่อเนาะ
โอ้ยหน้าผมปันมีด
หน้าตาว่ามันฮินดูบาซินว่ามันแขกนะครับนี่อ่าเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับน้ำตาลเข้มนะครับ
แม่น หน้าทางดังคมมาแล้ว
หน้าทางดังคมเพิ่นว่าแข้งขารับประกันนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
รับประกันทุกอย่างคือกันตัวนี้นะครับ ได้ลูกหนึ่งแยกไปแล้วลูกตัวผู้นะครับ
ลูกมันแล้วนี่จะแม่มัน
เออเหลือแต่แม่มัน อ่าเบิ่งโครงสร้างทั้งท้ายมันนะครับผม อ้าวกาสไตล์นี่ก็สิจอยจักหน่อยหนึงก็เอาไปเลี้ยงไปขุนเอาฉีดวัคซีนฉีดยาบำรุงเอานะครับผมเปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เบอร์ครับ
ครับผม
ศูนย์หกสองครับ
บ่ไอเปิดจักบาท
ผมเปิด
งวดตัวนี้ไหม
สี่สี่เจ็ดกับสี่มันเจ็ด
งวดตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเด้อครับพี่น้อง
ครับขายลูกมันได้แล้วเหลือแม่มันออกสี่มัน
ขายลูกมันได้แล้วแม่มันเพิ่นก็เลยขาย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับธรรมดาไปว่าหาหมื่นหกหมื่นพอละว่าแสนนะครับ
เอา ฝากเบอร์โทรพ่อบัดนี้
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
สองศูนย์ศูนย์สามครับ
สองศูนย์ศูนย์สามพ่อหยังครับพ่อ
ครับพ่อพ่อแผนครับ
พ่อแผนเนาะคุณแผนบ่
ครับพ่อแผนนะมัน ครับครับ
<laughs> พ่อแผนหน้ามนนะครับผมเพิ่นเปิดราคาไว้ราคาพ่อฟัง
แม่ก็ทับไว้เดือนหนึงหัวเดียวครับ
แม่มันทับแล้วบ่
ทับไปพร้อมเดือนแม่น
แต่ว่าทับบ่โดนเนาะ
ทับได้เดือนเสียเลย
เพิ่งเพิ่งได้เดือนหนึงนะครับนี่แม่มันทับแล้วเพิ่นจกออกมาโชว์เมื่อกี้นี่ อ่านะครับผม แม่มันทับตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมหกห้านะครับ กำหนดคลอดนี่สิบแปด
ครับ
กุมภาพันธ์หกหกนะครับทับ ซี วาย ไว้พุ่นตัวนี้
ครับที่ว่ายัง
อ่าเจ้าโชคนะครับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด อ่ะมีใบมีหลอดรับประกันคือกัน
ครับครับ
รอให้มันผ่านรอบก่อนนะพ่อจะค่อยตรวจเนาะ
แบบนี้ล่ะ ครับ
นะครับ
มันตัวเท่าไรพอหรอกมันได้หน่อยเดียว
มันได้หน่อยเดือนนะครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลครับผม
ว่าได้เดือนเสีย ครับผมครับครับครับ
อ่างวดตัวนี้นะครับเพิ่นตั้งราคาไว้แล้วเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันเอานะครับผม รายละเอียดต่างๆโทรมาคุยนะครับ อ้าวไปต่อกันอีกนะครับ ไปต่อกันอีกนะครับ ตัวไหนตัวไหนพ่ออ่าไล่ลูกเนี่ยจังหน่อย ของพ่อเพิ่นทายบ่ทันเบิดเพิ่นว่าเอาแม่ลูกน้ำแน่เพิ่นว่า เอา ยังบ่เบิดยังบ่เบิดมาทายมาทายแม่ลูกของพ่อเพิ่นก่อนนี่
แม่ลูกลูกเล่
ลูกเล่แม่นบ่
แม่ลูกแรกเอื้อนี่
เอาพ่อพ่อขายจักบาท
แม่นี่ว่าสี่มันเก้าแม่ลูกลูกเล่
แม่ลูกนะครับลูกเล่นะครับตัวถึกบ่
ลูกแล้วเล่ตัวเถอะ
อ่าลูกชาโลเล่ตัวถึกนะครับลูกตัวที่เท่าไดแล้วลูกแรกเนาะ
ว่าลูกแรก ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกนะครับเอาเบิ่งแม่มันก่อนแม่มันโครงสร้างส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนาะประมาณโดยประมาณนะครับลูกแรกเพิ่นแต่ว่าเป็นชาโลเล่ผสมนะครับ เอาโครงสร้างยังดีอยู่ดอก
ผมสั่งดีอยู่
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งโคนหางเบิ้งเครื่องเพศมันโครงสร้างแม่มันยังดีอยู่นะครับผม
เฮ้ยได้เท่ายังไม่ได้ตัวเลย
นี่เบิ้งลูกมันนะครับนี่เบิ้งลูกมันสีขาว ลูกชาโลเล่นะครับลูกสายขุน อ่ะลูกสายขุนนะครับนี่ อ้าวสายขุนของชาโลเล่นะครับนี่ลูกมันเด้อนะครับพี่น้องลูกมันได้จักเดือนแล้วพ่อ ประมาณสามสี่เดือนป่ะ
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณสี่เดือนนะครับลูกมันนี่นะครับชาโลเล่สีขาว อ้าวเพิ่นเอาชาโลเล่ผสม
แต่ แม่นขายยับทางซ้ายเลย
ขาทกบ่
ทางทางซ้ายบอกกันเลย
อ่าเพิ่นบอกเลยว่าขาขามันทกข้างซ้ายเพิ่นว่าแม่มันเด้อนะครับ
อ่า ทางซ้าย แม่นคือบ่ได้ตัวกันคือบอกกันเลย
บ่ได้ตัวกันแม่นว่า
ครับมักกันยังเอา
มักจังเอาเพิ่นว่า
แม่นต่อรองกัน
ขามันทกข้างซ้ายเพิ่นว่า
ครับมีผู้เฮ็ดได้ก็เอาไปเฮ็ดเอา
เอาขายเท่าไหร่พ่อ
ฟังไว้ที่เข้า
ห้องไว้สี่สิบเก้านะครับสี่หมื่นเก้าพันบาทขาทกข้างซ้ายได้พี่น้องบอกตำนี้ไว้ก่อนนะครับผู้ใดมักจังเอาเพิ่นว่า
แม่นอันนี้
นะครับ
คือบอกเลย
นะครับคันบ่มักเพิ่นก็สิเข้าลงเชือดละ
ไม่ได้ตัวไม่ได้นี่เลยบอกจริงๆเลยบอกฟันเลย
บอกก่อนเลยนะพ่อเนาะ
ครับแม่นไม่มีปัญหา
เอาฝากเบอร์เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์เก่า
เบอร์เดิมเบอร์เดิมเบอร์เก้าล่ะ
เอาเบอร์เบอร์เก่าเมื่อกี้นะครับที่เพิ่นแจ้งมา
ครับครับ
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับพ่อสำหรับข้อมูลนะครับ
ครับครับผมครับผม ครับ
ทั้งมีบ่แม่นบ่
ว่าครับพระเจ้าครับ
อืมคนละเจ้าของผู้ใดบุ เอาเอามาถ่ายหน่อยครับพี่
บอกแล้วเนี่ย
อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
มาถ่ายมาถ่ายง่วงงามๆเกิน นะครับ
วันนี้เช้าหาครับ เริ่มเช้าแปดหาร้อย
อ่า ราคาบ่แพงเนาะงัวผูเนาะ
ครับ
นะครับงัวเถิกราคาบ่แพงนะครับพี่น้องตัวนี้ ตีเป็นงัวเนื้อไปเนาะพี่เนาะนะครับตัวนี้เพิ่น
ตัวนั้นสามหมื่นสองตัวนั้น
เพิ่นตีไปเศร้าหานะครับนี่งัวเถิกสีแดงนะครับงัวประมาณจักปีแล้วครับนี่
ว่าได้ปีนะครับ
งัวได้ปีเนาะ
ครับ
ปีน้อยๆนะครับนี่ส้นปีแล้วล่ะ เพิ่นขายไว้เศร้าหานะครับพี่น้อง อ่า
ห้องใช่หรอ
ห้องซื้อๆห้องให้คนต่อไหมวะ
ตอนนี้เช้าแปด ห้าร้อย
ห้องให้คนต่อเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้เศร้าหานะครับพี่น้องตัวนี้เศร้าแปดห้าร้อย
ครับตอนนั้นสามสิบสองนั่น
อ่าเศร้าแปดห้าร้อยเป็นงัวเถิกนะครับเป็นงัวเถิกเป็นงัวเนื้อเป็นงัวขุนนี่แหละเฮาไปขุนเอาก็ได้นะครับ ยังยังยังรออยู่ยังใส่การได้นะครับ
รอรอรอ
ขันไผ
รอร้านผู้ไทย
ขันไผขันไผอยากขุนไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่
ครับ
<laughs> เศร้าแปดห้าร้อยนะครับตัวนี้ เอาตัวไหนอีกครับ
สามสิบสองครับ
ตัวนี้สามสิบสอง
ครับ
ตัวนี้เพิ่นก็ขายราคาสามหมื่นสองนะครับนี่งวดงวดงวดผูเด้อเพิ่นห้องไว้นะครับสามหมื่นสองพันบาทงวดปีกว่าๆ
ห้อง ครับ
ตัวนี้งวดปีกว่าๆนะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบ อ่าตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังแข้งขาดี
ผมมีหยัง ดีมันตัวอย่าง
นะครับสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นสองห้องไว้
สามหมื่นสองพันบาทห้องไว้เพิ่นว่า
ลองได้
อ่าล่องได้ต่อล่องได้เอ้าเป็นงัวเนื้องัวขุนนะครับก็ได้ผู้ใดอยากอยากเฮ็ดจังใดก็ให้ไปเฮ็ดเนาะให้ได้ซื้อไป
ครับ ครับ
<laughs> เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แปดแปด
แปดแปด
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งซื้อจังไดครับพ่อ
หรือว่าไม่แสง
ในห้อยแสงเนาะมาจากไสครับผม
จากน้ำมนต์เนี่ยครับ
อ่าพ่อแสงหน้ามนเนาะโอเคขอบคุณรายละเอียดขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าวไปต่อกันอีกนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
ของพ่อตัวใดได้ขายแล้วบ่
ของพ่อก็อันนั้นนี่ขาชกกันเด้
อ๋อโอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นยืนคุยกันอยู่มีตัวทายบ่ครับ
บ่จ้าท้ายแล้วเด้อจ้า
อ๋อทายแล้วบ่โอเคครับผม อ่ะหันมาหาพี่สอแน่บ่นี่
ครับผม
อ่าพี่สอคนเดิมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ มื้อนี้พ่อกันอยู่นี่มื้ออื่นพ่อกันอยู่ไอ้
สหัสขันธ์ครับ
ไอ้
ภูดินครับ
ภูดินเนาะตำบลภูดินเอามาเบิ่งงัวเพิ่นก่อน
ครับผม มื้อนี้ผมได้แม่มันมามื้อนี้
ได้งัวแม่ม่านมาเพิ่นว่ามื้อนี้
แต่ว่ามันมัน ครับผม
<laughs>
ไอ้แต่ว่ามันมันอ่อนครับ
มันม่านอ่อนแม่นบ่
มันได้เดือนเก็ดมือ
ม่านในเดือนเจ็ดมื้อ
ครับผม
ไอ้ท้องคมโตมาบ่พี่
บอครับผมผสมหลอดครับ
อ๋อเพิ่นผสม
ครับมีใบพร้อมครับ
อ๋อมีใบมีใบผสม
ครับผม
ผสมกรมปศุสัตว์บ่
ครับผม
นะครับเพิ่นผสมมาเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือนห้า
ครับ ครับ
ทับหกห้านะครับผมกำหนดกำหนดคลอดนี่
อันนี้รับรับประกัน
ยี่สิบเก้าอ่าเดือนสองหกหกนะครับผมตัวนี้เพิ่นรับประกันว่าเพิ่นผสมมานะครับ
ครับ ครับรับประกันครับ
อ้าวตัวนี้เบิ่งส่วนสูงก่อน
ครับ
ท้องแรกบ่พี่
ห้องแรกครับ
อ่าเป็นงัวท้องแรกนะครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกนิดๆนะครับแข้งขาดี
แข้งขาดีประกันให้ครับ
แข้งขาดีประกันให้เนาะนะครับตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่
ผมเปิดไว้บ่หลายครับ ผมเปิดสามสิบหกครับ
เปิดไว้สามหมื่นหก
ครับผม
นะครับตัวนี้พี่เพิ่นเปิดไว้นะครับราคาสามหมื่นหกพันบาท
คันบ่คันคันบ่มีท้องผมบ่เอาเงินอีกต่างหาก
กันบ่ทองบ่เอาเงิน
ครับผม
อ่าประกันพร้อมแม่นบ่
ประกันครับ รับประกันให้ครับ
รับประกันให้เลยกันบ่ทองบ่เอาเงินนะครับผมนี่
ครับรับประกันให้ครับ
ตัวนี้เป็นงัวทองแรกนะครับแม่สาวทองแรกนะครับผมขายราคากับบ่แพงแห้งเดี๋ยวทายทั้งผู้ให้เบิ่งนำ
ครับท้องแรก ลำตัวลำตัวยาวดีครับ
นะครับ อ่าทายทายเบิ่งโคนหางทายเบิ่งเครื่องเพศทายเบิ่งแข้งขานะครับนี่ นะครับ ลำตรงลำโตดีเพิ่นว่านะครับได้ช่วงยาวนะครับได้ช่วงยาวดี สามหมื่นเจ็ดบ่พี่
สามสิบหกครับ
สามสิบหกบ่
ครับ
เอ้าสามสิบหกนะครับตัวนี้สามหมื่นหกพันบาท ย้ำดูๆเนี่ยจังหน่อยคนไทยลืมนะครับสามหมื่นหกพันบาท
กอบกอบกอบ
<laughs> เอามีตัวใดอีกว่าบ่นี่
มีแม่นะครับ
แม่ลูกบ่
ขายลูกวัวครับ
อ๋อแม่นี่แม่นี่แม่นบ่เอาเอามาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อนโอ๊ย ย่างไปย่างมาไปเตะลักเพิ่นแล้วบ่นี่ เอามาเบิ่งตัวนี้นะครับเป็นเป็นงัวแยกลูกนะครับ
จับเอากันนะหัวจับให้เราไทยกันนะ
งัวแยกลูกนะครับ
ลงคลิปกันนะ
อ่าส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับประมาณร้อยสี่สิบเป็นงัวแยกลูกลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวหนึ่งเนาะนะครับสภาพยังดียังสวยอยู่
พร้อมพร้อมที่ผสมตัว
แข้งขาก็ดีขึ้นกันเนาะพี่เนาะ
ครับผม
รับประกันพร้อมสิผสมแล้วแม่นบ่
ครับพร้อมที่ผสม
อ่าพร้อมสิผสมพร้อมสิทับนะครับเบิ่งหน้าตาลองช่องพี่น้องนะครับแยกลูกไปแล้วละนะครับ นี่ทายเบิ่งรอบๆนะครับทายรอบๆให้เบิ่งเดี๋ยวลูกค้าสิว่าเอ้าทายคือทายบ่เห็นว่าสิว่าเอ้าทายรอบๆทายแข้งทายขาทาย ทายแวดล้อมทายโค่นหาง นะครับ เบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศนะครับนี่นะครับ เปิดจักบาทครับพี่
เปิดไว้สี่สิบสองครับ
เปิดราคาไว้ตัวนี้นะครับพี่น้องสี่หมื่นสองพันบาทนะครับผม อ่ะพร้อมผสมพร้อมเสื่องนะครับสี่หมื่นสองพันบาท
ครับ
ซ้ำนี่บ่พี่
ครับผม
อ่ะเอาซ้ำนี่กับเบอร์โทรนี่ครับพี่
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ไอ หนึ่งห้าสองครับ
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งสองสองสี่
หนึ่งสองสองสี่
ครับผม
อ่าพี่สอคนเดิมเนาะ
บอกไอ้พ่ออยู่สารคามโทรมาหาผมเนี่ยเพิ่นโทรมาผมเมื่อเช้าเพิ่นอยากเบิ่งคลิป
อ๋อ
ครับ
อ่าพ่ออยู่สารคามนะครับลูกค้าที่อยู่สารคามนะครับผมอ่า
ฝาก ครับ ฝากไอ้เพิ่นเบิ่งของบ่าวศรีสะเกษเนี่ย
อ่าฝากเบิ่งของบ่าวชัยศรีสะเกษนำเพิ่นว่าโทรเข้ามาหาเพิ่นน้ำแน่มื้อเช้าโทรมาอยู่
ครับครับเพิ่นที่ต้องการตัวใดผมจะไปส่งเพิ่นเลย
อ่า ต้องการตัวใดนี่ถ่ายให้เบิ่งนะครับงัวเพิ่นถ่ายคลิปเมื่อกี้สอง
อันนี้ประกันหมันครับ
อ่าสองตัวรับประกันม่าน
อันนี้อันนี้ไป
อีกตัวนี้ท้องว่าง
อันนี้ไปผสมเอาครับ
ไปผสมเอานะครับ
พ่อ
อ้าวโทรเข้ามานะครับผมเพราะว่า
โทรมาเลยพ่อโทรมาเลย
เพราะว่าไอ้ยังคุยกันค้างไว้อยู่เนาะ
ครับเพิ่นเพิ่นถ่าเบิ่งรูปครับเพิ่นถ่าเบิ่ง
นะครับ อ๋อถ่าเบิ่งรูปอยู่
ครับ
นะครับเอาถ่ายรูปให้เบิ่งแล้วถ่ายแวดล้อมให้เบิ่งแล้วพ่อโทรเข้ามาซื้อเอาเด้อบัดนี้
พ่อพ่อเอาแม่นี่ใส่น้ำแม่นี่เอาไอ้ไอ้แม่นี่ใส่น้ำนี่ผมลืมแม่นี่
โอ้ตกใจ <laughs> เอาเอาแม่นี่ใช่อีกวะ
ครับแม่นี่
แม่นี่กับของพี่คือกันแม่นวะ
ครับพ่อ พ่อใหญ่ผมพ่อพ่อออก
ตัวนี้แม่แม่สาวบ่
ครับแม่สาว
เอามาเบิ่งว่าแม่สาวสวยๆนะครับบัดนี้ของพี่ซอนี่ละ
ครับผม
ของพี่ซอเบิ่นไทยบ่ทันเบิด
ผมลืม
ลืมเมื่อกี้จะตกใจนะครับผมส่วนสูงเท่าไหร่พี่ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
<laughs> สูงร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเป็นงัวแม่สาวประมาณปีกว่าๆ
ครับ
สี่ส้นสองปีเนาะ
ครับอันนี้สาวบริสุทธิ์ครับ
นะครับ สาวบริสุทธิ์เลยตัวนี้นะครับแข้งขาดี
ครับ
รับประกันทุกถอนทุกอย่าง
รับประกันครับ
รับประกันตำหนิฮอดสิบปีเพิ่นเพิ่นว่านะครับเบิ่งโค่นหางก่อนเบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศนะครับ สีเหลืองนวลเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ ผิวพรรณดีนะครับแข้งขาดีเบิดนะครับรับประกันเลยตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
สี่สิบหกครับสี่สิบหก
ตัวนี้เปิดราคาไว้สี่หมื่นหกพันนะครับตัวนี้เด้อ สี่หมื่นหกพันนะครับรับประกันตำหนิรับประกันทกถอนแข้งขาทุกอย่างสวงสุดสวงส้มรับประกันเบิดนะครับเอาไปนอนกอดก็ได้เพิ่นว่า กันผู้ใดอยากนอนกอดเนาะพี่เนาะ นะครับอย่าไปเบิ่งแต่ความงามมันนะครับ อ่ะราคาเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่
สี่สิบหกครับเปิดไว้
สี่หมื่นหกพันบาทเด้อนะครับตัวนี้ อ่าโทรเข้ามาเบอร์พี่ซอนี่ละ
ครับผมเบอร์นี้แหละครับ
อ่าเบอร์เบอร์พี่ซอนี่ละนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับข้อมูลดีๆนะครับง่วงงามๆนะครับ
เขาให้หาสิบสองแล้ว
อ่ามีตัวไหนไทยอีกบ่เนาะ
มาเอาแม่มาเอา
นะครับผม
แม่แม่มาเอาแม่มานี่ มาบ่ไหมบ่ไหม
นะครับ ได้ขายแล้วบ่พ่อ
ขายแล้วครับ
<laughs> ขายแล้วเพิ่นว่า
ขายแล้วเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เหลือตัวหนึงเนาะ
เหลือตัวนึงครับผม
อ๋อเหลือตัวหนึงเดี๋ยวไปทายให้เพิ่นก่อน อ้าวหวัดดีครับแม่เห็นจกกันแวบๆอยู่หวัดดีครับเหลือตัวเดียววะท่าน
จ้าเหลือตัวหนึงค่ะ
ตัวนี้บ่เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ก่อน
จ้าสามหมื่นเจ็ดจ้า
นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นงัวแยกลูกบ่แม่ นะครับ แม่แยกลูกแล้วบ่
จ้าจ้าแยกลูกค่ะ
แยกลูกไปโดนแล้วบ่
ลูกสิบห้ามื้อล่ะ
แยกลูกได้สิบห้ามื้อนะครับได้ลูกจักตัวแล้วแม่งัวตัวนี้
จ้าได้ลูกสอง
ได้ลูกสองเนาะตัวนี้สมไว้แล้วบ่
บ่ค่ะบ่ท้องว่าง
อ่าตัวนี้เป็นงัวท้องว่างนะครับงัวแยกลูกลูกสองโตนะครับส่วนสูงของมันนี่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับโดยประมาณร้อยสี่สิบนะครับแข้งขาดี รับประกันให้แม่เพิ่นรับประกันเนาะ นะครับแวดล้อมส่วนอื่นมีตำหนิบ่
จ้า บ่จ้าบ่
ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังเดี๋ยวถ่ายเบิ่งรอบๆโต
จ้าทายรอบๆค่ะทายรอบ
นะครับ ถ่ายรอบๆโตนะครับนี่ นี่นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งช่วงหน้ามันนะครับ นะครับ นี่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  เบิ่งข้างนี้นํนะครับ ครับผมเปิดจักบาทก็แม่
เปิดได้สามสิบเจ็ดจ้า
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมอ่าผู้ใดสนใจโทรเข้ามา เบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หนึ่งเก้าสี่แปด
หนึ่งเก้าสี่แปด
แม่เป้าน้ำมนต์จ้า
แม่เป้านามนนะครับโอเคครับแม่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับเอ้าพ่อเอิญอยู่เมื่อกี้นี่ ทายแม่ลูกให้แน่เพิ่นว่าเอาเอาไล่ลูกแน่พ่อมันสิได้เห็นสวดทรงของลูกสาวเพิ่นหรือลูกลูกเถิกบ่ เอาลูกแม่เอาไล่ลูกก่อนไล่ลูกก่อน นะครับ อ้าวมาเบิ่งงัวแม่ลูกเพิ่นเด้อของพ่อเพิ่นนี่เพิ่นเปิดราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
ห้าหมื่นสอง
เปิดราคาไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับสำหรับงัวแม่ลูกลูกมันได้ประมาณสี่เดือนเนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้ห้าหมื่นสองพันนี่ต่อรองได้นะครับเอาเบิ่งส่วนสูงของแม่มันก่อน สูงประมาณร้อยสี่สิบ แข้งขาดีวะครับ แข้งขาดีรับประกันขาทกขาถอนรับประกันเบิดนี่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 เจ้าของเพิ่นรับประกันให้นะครับผม <laughs> เอามาเบิ่งทั้งพี่ก่อนบัดนี้ เอามาเบิ่งทั้งนั้นทั้งนี้น้ำเนี่ยสิว่าทายข้างเดียวนะครับ แม่มันกระจอยจักหน่อยตามภาษาแม่ลูกอ่อนเนาะนะครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่ดอกแต่ว่ากับไปขุนเพิ่มเอาได้นะครับ ลูกจักโตแล้วก็ ลูกสองโต ตัวนี้ตัวสาม โอ้ตัวที่สองนะครับว่าแม่ลูกลูกตัวนี้นะครับลูกสองตัวตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับประมาณสี่เดือนนะครับ อ่ะเครื่องโบดก็มีนะครับโบดอย่างดีเพิ่นว่า สี่สิบเท่าไหร่ก็ ห้าสิบสอง <laughs> บอกไปว่ามาสิลดราคาให้เจ้าของงัวเพิ่น ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างอ้าว ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แปดห้าสามแปด
ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แปดห้าสามแปด
แปดห้าสามแปด
ครับผม
พ่อหยังครับ
วันนี้โปะ
พ่อใหญ่โปะเนาะนะครับโอเคขอบคุณข้อมูลนะครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับผมอ้าวผู้ใดสนใจนะครับสนอกสนใจโทรเข้ามานะครับเพิ่นเปิดไว้ราคาไว้แล้ว ต่อรองกันเข้ามา
เราก็ไม่ได้กินเนี่ยเนาะ
เอาสำหรับคลิปสุดท้ายนี้นะครับผมช่วงคลิปช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับช่วงท้ายคลิปนี้ก็ฝากน้ำเนยนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันได้นะครับเช็คราคากันเบิ่งนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษก็ถ่ายแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษาส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ราคาสอบถามกันให้เบิ่ง ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับพี่น้องบ่บ่ไอ้บ่ละเอียดจังใดคันช่องบ่าวชัยศรีสะเกษถ่ายบ่ละเอียดจังใดก็โทรเข้ามาสอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจสิบ่ได้เกิดข้อผิดพลาดในการซื้อการขายนะครับผมเพราะว่าคันผิดพลาดมาแล้วมันก็แก้ไขลำบากนะครับพี่น้องบางเทื่อเฮาซื้อไปแล้วงัวมีปัญหางัวมีตำหนิโทรติดต่อเจ้าของงัวบ่ได้มันก็เกิดปัญหากันขึ้นนะครับผมเอาฝากนำนะครับผมคลิปสุดท้ายนี่ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณเจ้าว่าแถวเนี่ยมันอยู่น้ำ